มาอีกแล้วพี่น้องก้อยเนื้ออีกแล้วเชฟไปตลาด จัดเนื้อสดๆมาอีกแล้วพี่น้อง เชฟไปตลาดกับผู้บ่าวหนองบัว ไปจัดเนื้อสดๆมานะครับ ตับอู้ยเบิ่งตับดู
ตับยอนตับยอน
ตับยอนเหลี่ยมภาพเลยพี่น้องอุ้ยพุ่นน่ะ เป็นตับงัวบ่ล่ะ
ของแท้ของแท้
แม่นบ่ว่าเป็นตับอูฐบ่
อืม อูฐก็กินด้วย นะ
นี่พี่น้องเหลี่ยมภาพเลยตับอุ้ย เนื้อได้เนื้อสันมาเนื้อหยังเขาเอิ้นผู้บ่าวหนองบัวเนื้อหยังมาวะ
งัวหนึ่งงัว
พี่น้อง เนื้องัวนะบ่แม่นเนื้ออูฐเนื้ออูฐดอกพี่น้องหอยอันต้นอยู่ นะครับ พักไอ้ ใกล้ๆหม่องพักเขาปลูกไว้ไปขอซื้อเขาว่าให้ก็เลยเขาลกให้พี่น้องได้มา สดๆคือกันนะครับ
เกี่ยวเกี่ยวบ่ได้ลกเลยเกี่ยวให้เลย
เกี่ยวบ่ <laughs> ผักสดๆพี่น้องนานอยู่ข้างหม่องที่พักนี่แหละข้างแคมป์นี่แหละพี่น้อง
เอาเกี่ยวเกี่ยวให้
นี่ก็เจียวดีคมๆนี่ นะครับ
เดี๋ยวกำลังปรุงอยู่
กำลังปรุงพี่น้องจุก่อนทั้งจุทั้งก้อยมื้อนี้ คนน่ะสอนตับ ตับโลละ50 บาทโลละ500นั่นพี่น้อง ตับอยู่นี่ แต่ว่าอยู่ดูไบนี่30 บาทได้บักหลายอยู่นี่โลละ500ดีตัวเขาขายให้ปกติเขาขายเป็นพวง พี่น้องจุน้ำกันครับทั้งจุทั้งก้อยพี่น้อง
ปะ ปะ
เสียดคิดไอ้นี่อ้อมเสียบนะครับ
พูดน่ะพูดน่ะ
นั่นเหลือบเอาเนื้อมัน
ครับสัญญาณบ่ดี
ฮะ จะเทเอาไป เออด่าเออด่าเออด่า เออด่าบอกกับคนไทยเจ้า
เอ้ยน้อง
พี่น้องตับยอน เหลี่ยมภาพเลยเบาเต็ด
เอายังคนน้ำปลามันบ่รับสาย ถ่ายรูปไป
คำโอะโอะ
เขาหายหวงเขาหายหวง
เป็นไง
เอา ตอนนี้เอา
เอากรอบตอนนี้นี่
เดี๋ยวเราถ่ายมันติดรูปกันก่อน
เอาก้อนแล้ว
แม่เขาก่อนไปเด้อ
แขกเห็นระยานพี่น้องแขก
มาล้น
มาลน
ทั้งฟิลิปปินส์ทั้งแขก
เออ
พุ่น
โนไฟโนไฟ
น้องเอ้ยพุ่น
โนไฟ
โอ้ยเลยสิบ่ทันหมู่
โนไฟโนไฟ พาวเวอร์
โอ้
ครับบ่
กรอบ
ไม่เห็นมันงาม มาแล้วมาแล้ว
โนไฟมา
จะโบกเนี่ยนะ
บุกเลย
โอ้ยซอยตอนหน่อยมามามานี่
โนไฟโนไฟ
ตอนใหญ่บ่
กรอบแซ่บจ้ะ
ฮะ
อืม
ย้ายห้องไหมเอามีมันมีหลายห้องบ่
เอาเขาใหญ่ตัวอยู่ผู้เดียวเขาจะอยู่เดียว
มาอยู่เข้าแล้ว
ก็ไปร่วมห้องกัน
เตาหวานหวานไง
โอ้กรอบดีเนาะ โอ้ย
กระบวนหัวรถ
แขกเห็นย่าน
โนไฟ
แขกเห็นคนไทยกินไม่ย่าน
ในมุก อินไซในมุกอินไซอีกหนึ่ง โนไฟ
จริงๆนะเต้ย
แขกเห็นมันย่านพี่น้อง
No ไฟ no ไฟ
รีเวอร์รีเวอร์ แขกบ่เคยเห็นคนกินตับดิบพี่น้อง
ให้พรกินหมดให้พร
บ่กล้ากินดอก ตับสดดีๆวัน
มาลงมากิน
ของแท้
มาลงมากล้ากินกัน
พี่น้อง
ฟังอย่างนี้นะ พริกกับเผ็ดแห้ง ได้ละมาลอน มาลอนคัมมิ่งลุก มาเต็ม
No ไฟ no ไฟ
เดี๋ยวหาผักหัวกัน
ไฟ no ไฟ
เลือดมูฟีวิตมาเห็น
ลอนลอนเวียดเวียดเวียด
อย่างนี้ละ
Red, red.
มาลอนลูกกิ้งประกอบลูกกิ้งประกอบ
No ไฟ
After ไฟ cooking.
ให้พร No ไฟ no ไฟ
โอ้คักอีหลี
โอ้ยเบิ่งดูคุณ
No มือ
ทายจากโบกนะคุณ
รวมฮิต
มือตอนไหม
เป็นไง
รวมฮิต รวมฮิต
รวมพี่น้องรวม ผักสดๆพี่น้อง อันนี้ที่ก้อยเนี่ย มาดู มาดู แขกยัน
กี้ กี้
จัดเผ็ดๆไปเลยพี่น้อง น้ำลายแตก เมื่อกี้กระจุ บัดนี้เป็นก้อยพี่น้อง กุกมื้อนี้ จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วพี่น้อง กินแต่อาหารแขกหลายเบื่อนะครับ นึกหิวอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ คนไทยไปอยู่ไสก็ สรรหาแต่แนวกินนะครับผมก็คือพวก คนต่างชาติพวกอินเดียพวกไอ้ฟิลิปปินส์ กินแบบง่ายๆนะครับแต่คนไทยนี่โอ้ยกินน้ำเขาบ่ได้นะครับ กินอาหารฟรีแบบเขาได้ก็รวยหรอกพี่น้องกินบ่ได้ โอ้ยหอมข้าวคั่วหอมพริกผง เชฟเฮามื้อนี้จัดหนักจัดเต็ม
ได้ ใส่ฝามา
ครับผมเรียบร้อยแล้วกินข้าวน้ำกันครับผมข้าวแลง
มีฝาอยู่ ใส่นี่ยังแซ่บยังไปใส่
โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ผักกระสวดโจโก้เลยพี่น้องมีตำหุ่งพร้อมนะครับผม
นั่ง นี่นะพักเขานี่
ข้าวเหนียว
เอาพี่น้องมานะครับผม
พักกาดหิน นะ
เบาเต็บ
บอกมาโลดมาพักไหม
เบาน้องบัว เชฟนะครับ เอาพี่น้องมาบัดนี้
เปียกกันบ่
เฮ้ย
คำไหนเด้อ คุย
บ่าวหนองบัวเจิมก่อนพี่น้อง การันตีว่าแซ่บบ่แซ่บอุ้ยเนปโป้พ่นน่ะเฮ้ยเป็นไง ฮะ ยกโป้ให้อภามัดหัวบ่ <laughs> ผู้บ่าวหนองบัวเนี่ยต้องเนปโป้พี่น้องคำยังไงเนปโป้นะครับ ผักตบเข้าไปบัดนี้เบ้ยคนน่ะตำหุงก็มีนะครับผม พี่น้องทนบ่ไหวแล้วคนไทยก็ได้
ไอ้
ใส่ตับใส่หัวใจพร้อมเลยนี่
กล้องเขาใช่ปะ เดี๋ยวคำนี้ก่อน
บ่สะใจ
ข้ามมือ
พี่น้อง
แซ่บแล้วครับ
มาโล
มาโลดมาโลด
ก้อยก้อย
มา
กินสุก มันเฮ็ด ยูกุ๊กเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเด้อ
กินซุปอ่ะ
มันไปขวาง
มาเลยมาพัก มาเลยเอาเทปตะเบิ้ล
เนปโป้พี่น้องมา สุดยอด สมกับวันหยุดมื้อนี้ คัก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 
บ่ถ่ายวิดีโอ
ตำฮง
ไอ้บอล เจ๊กเจ๊ก
ลาบงัว
ไอ้บอลบอล
ลาบงัว
โนโนไฟ ออลิซอสออลิซอสชิลี สลัด
เปลือกมาส่วน
นะครับ คุยกันก่อน
โอ้ย สด มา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 พี่น้อง
อืม